อาจารย์แป๊บก่อนเลยครับ
สวัสดีครับคำถามแรกที่จะถาม ตอนแรกจริงๆก็คือจะถามว่าซ้อมกันหนักไหม วงบอกมาแล้วว่าอดทนทุ่มเทซ้อมกันหนักมากบอกเลยว่าสิ่งที่เราซ้อมมัน ส่งผลสำหรับการแสดงในวันนี้ เอาแค่นี้ดีกว่าเอาสั้นๆสั้นมากๆ
ขอบคุณอาจารย์แป๊บครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านต่อไปครับผมเชื่อว่าพร้อมแล้วแหละที่จะคอมเมนต์นะครับพี่เป้ครับ
คือนั่งคุยกับอาจารย์แป๊บตลอดโชว์ว่าเราจะหาข้อให้เขาปรับปรุงเรื่องไหน เรายังหาเรื่องกันไม่ได้ <laughs> เพราะว่าทำมา perfect มากครับ รู้ว่าใช้เวลาในการฝึกซ้อมทุ่มเทมากๆปรบมือให้นะครับ เก่งมาก ถ้าอยากจะเสริมก็ ผมยังอยากได้ยิน soloist ที่โดดเด่น ตอนนี้คือ band มันนิ่งละ band มันแบบแข็งแรง ทุกกระเบียดจังหวะเลย มันไม่มีตรงไหนพลาดให้ได้ยินเลยนะครับคุณ แล้วก็ความเข้าใจทางดนตรีทั้งเรื่อง สำเนียงทั้งเรื่อง power ทั้งเรื่อง balance แล้วก็เรื่องฝีมือต่างๆ ผมไม่รู้จะตำหนิตรงไหนแล้ว เพราะว่าทำมาอย่างดีมาก มือเบสมือกลอง brass section คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเก่งมาก อันนี้ผมขอชมส่วนตัวคีย์บอร์ดเก่งมาก คีย์บอร์ดคือพระเอกของ band นี้เลยนะครับ ควบคุมหลายอย่าง มือกลองก็แน่นมาก มือเบสก็ก่อไป นักร้องสองคน โอ้ perfect นะครับ ถ้าจะเสริมที่อยากให้มีถ้าคราวหน้าได้ไปกันต่อ ที่ว่ามันจะมีพื้นที่ของ soloist ที่โดดเด่นได้มากกว่านี้ หรือสร้างพื้นที่บางอย่างให้โซโล่ นั้นๆ มันมีประโยชน์ขึ้นมาอีก อย่างเช่น brass section หรือใครสักคนใน brass section ที่สามารถโซโล่ได้ ผมว่าจะเป็นสีสันที่วงนี้ยังขาดอยู่นะครับ อาจจะเป็นแซกโซโฟนก็ได้ หรือทรัมเป็ตก็ได้ หรือจะทรอมโบนก็ได้ ผมว่ามันได้หมด หรือคุณจะสร้าง section brass นั้นน่ะให้มันกลายเป็นโซโล่ที่มันไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้เสริม แล้วก็ ความ musical ที่คุณทำมามันเยี่ยมมากแล้ว แล้วก็เล่าเรื่องราวได้ดี ลองเพิ่มความ relax ธรรมชาติของตัว frontman ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งสองคนอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องเป็น format มากก็ได้ เพื่อเพิ่มความ relax ให้กับโชว์ในบางจุดก็อาจจะทำให้โชว์สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ผมคิดว่าวงนี้พร้อมกับการเป็นศิลปิน หรือจะการเป็นนักดนตรีอาชีพแล้ว ขอให้คุณยืนหยัดและมุ่งมั่นในเส้นทางนี้ พวกคุณ เป็นนักดนตรีที่ดีได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับ
ขอบคุณพี่เป้มากๆนะครับผมสนามที่
ค่ะ
3 จังหวัดขอนแก่นนี้เชื่อว่าเป็นงานยากนะครับสำหรับคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านเลย
ค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องถ่ายรูปเลยค่ะ มา เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน
ครับผมถ่ายรูปร่วมกันเลย
ส่วนตอนนี้นะคะ เวลาของเราใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับการโหวต Popular